สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง พบกันอีกครั้งนะคะ กับวิชาวิทยาการคำนวณค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่ององค์ประกอบของคอมพิวเตอร์กันค่ะ องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นะคะ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ฮาร์ดแวร์ค่ะ สอง ซอฟต์แวร์ สาม บุคลากร สี่ กระบวนการ และ ห้า ข้อมูลสารสนเทศค่ะ เดี๋ยวครูแตงจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนลองศึกษาหาความรู้กันดูนะคะ นักเรียนตั้งใจดูและตั้งใจฟังกันนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกันนะคะในห้องเรียนออนไลน์ครูบุ๋มนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูบุ๋มจะนำเสนอเนื้อหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องขององค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งองค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะก็จะมีด้วยกันนะคะ ห้า องค์ประกอบก็คือ หนึ่ง นะคะ เรื่องของฮาร์ดแวร์นะคะ สอง เรื่องของซอฟต์แวร์ สาม เรื่องของบุคลากรนะคะ สี่ เรื่องของข้อมูลและสารสนเทศนะคะ แล้วก็ ห้า เรื่องของกระบวนการหรือขั้นตอนวิธีนะคะฮาร์ดแวร์นะคะคืออะไรนะคะฮาร์ดแวร์ก็คืออุปกรณ์เนี่ยแหละค่ะที่ประกอบขึ้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะมีลักษณะเป็นโครงร่างสามารถมองเห็นได้ด้วยตานะคะแล้วก็สัมผัสได้นะคะเป็นรูปธรรมเนาะเช่นจอภาพคีย์บอร์ดเครื่องพิมพ์เมาส์นะคะสามารถแบ่งออกเป็นส่วนต่างๆนะคะตามลักษณะการใช้งานได้ห้าหน่วยนะคะดังนี้เนาะหน่วยแรกนะคะก็คือหน่วยรับข้อมูลนะคะหรือ Input Unit นะคะในหน่วยนี้ก็จะทำหน้าที่ในการป้อนข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะอุปกรณ์ทำหน้าที่ในการป้อนข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะได้แก่แป้นพิมพ์นะคะสำหรับพิมพ์ตัวอักษรนะคะและอักขระต่างๆนะคะเมาส์สำหรับการคลิกสั่งงานโปรแกรมสแกนเนอร์หรือว่าเครื่องสแกนรูปภาพเนี่ยนะคะก็สำหรับการสแกนรูปภาพนะคะให้เป็นไฟล์รูปภาพเนี่ยเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์จอยสติ๊กที่เราเล่นเกมกันนะคะก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ในหน่วยรับข้อมูลนะคะไมโครโฟนสำหรับพูดอัดเสียงนะคะกล้องดิจิตอลนะคะสำหรับการถ่ายภาพแล้วก็นำเข้าภาพเนี่ยนะคะไปเก็บไว้ในดิสของเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะสิ่งเหล่านี้นะคะก็คือเป็นอุปกรณ์ในหน่วยรับข้อมูลนะคะรับข้อมูลเพื่อไปใช้นะคะในงานต่อๆไป หน่วยต่อมานะคะ หน่วยที่สองนะคะ ก็คือหน่วยประมวลผลกลางนะคะ หรือที่เราเรียกว่า ซี พี ยู นะคะ Central Processing Unit นะคะ หรือเอ่อที่เราอะนะคะ เราจะมักเข้าใจผิดนะคะ ขออันนี้ขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึง คือเราจะมักเข้าใจผิดว่าเอ่อตู้สี่เหลี่ยมๆที่วางข้างๆจอคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะ คือ ซี พี ยู อันนั้นไม่ใช่นะลูกนะ อันนั้นก็คือเคสเนาะ อันนี้ นักเรียนพอ พอ พอจะมองนึกภาพออกเนาะ ตู้สี่เหลี่ยมๆข้างๆจอคอมพิวเตอร์นะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าเคสนะคะ ก็คือสำหรับการใส่อุปกรณ์รวมทุกอย่างนะคะ ไว้ในนี้เลยนะคะ เราจะไม่เรียกว่า ซี พี ยู นะ เราเรียกว่าเคสนะคะ ส่วน ซี พี ยู ก็คือเอ่ออุปกรณ์นะคะ หรือเราจะเรียกอีกอย่างว่า ไมโครโปรเซสเซอร์ ก็ได้นะคะ มีหน้าที่ในการนำข้อมูลนะคะ ที่รับเข้ามาเนี่ยนะคะ เอามาประมวลผลนะคะ ประมวลในลักษณะของการคำนวณและเปรียบเทียบนะคะ โดยจะทำงานตามจังหวะเวลาที่แน่นอนนะคะ เราเรียกว่าสัญญาณ clock นะคะ เมื่อมีการเคาะจังหวะหนึ่งครั้งก็จะเกิดกิจกรรมหนึ่งครั้งนะคะ เราเรียกหน่วยที่ใช้ในการวัดความเร็วของ ซี พี ยู นี้ว่านะคะ Hertz ซึ่งหมายถึงนะคะ การทำงานได้กี่ครั้งในหนึ่งวินาทีนั่นเองนะคะ ส่วนกรณีที่สัญญาณ clock เนี่ยนะคะ เร็วก็จะทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะ เครื่องนั้นเนี่ยมีความเร็วสูงตามไปด้วย ซี พี ยู ทำงานเร็วมากนะคะ ราคาก็จะแพงมากขึ้นไปด้วยนะคะ เป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ ถ้าเราต้องการเลือกซื้อนะคะ เราจะซื้อยังไงนะคะ เราจะซื้อให้เหมาะสมกับงานที่เรานำไปใช้ค่ะ เช่น เราต้องการนำไปใช้ในเรื่องของการทำกราฟิกนะคะ ก็จะมีเรื่องของการประมวลผลนะคะ ต้องใช้การประมวลผลจำนวนมากนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องนะคะ ที่มีการประมวลผลความเร็วสูงนะคะ ส่วนถ้าเราบอกว่าเอาเครื่องนี้นะคะ ไปทำรายงานทั่วไปนะคะ ก็ใช้เครื่องที่มีความเร็วสัก หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ ก็เพียงพอแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ต่อมานะคะ ในหน่วยที่สามนะคะ เราเรียกว่า Memory Unit นะคะ มีหน้าที่ในการจำข้อมูลนะคะ ใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะมีอยู่สองชนิดนะคะ อันแรกก็คือหน่วยความจำถาวร หรือเราเรียกว่า รอม นะคะ ย่อมาจาก Read Only Memory นะคะ เป็นหน่วยความจำที่สามารถนะคะจำข้อมูลได้ตลอดเวลานะคะ จำณตอนไหน จำณตอนที่สมมุติว่าเอ่อเราจะเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เราก็กดสวิตช์ปุ๊บ เปิดขึ้นมานะคะ หน่วยความจำนี้แหละค่ะ ก็จะเรียกนะคะ ระบบปฏิบัติการนะคะ ขึ้นมาทำงานเนาะ อันนี้ก็คือจำแบบถาวรนะคะ ส่วนหน่วยความจำอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เราจะเรียกว่าหน่วยความจำชั่วคราวนะคะ เรียกว่า แรม นะคะ ก็คือ Random Access Memory นะคะ หน่วยความจำประเภทนี้นะคะ จะจำข้อมูลได้เฉพาะช่วงที่มีการเปิดไฟเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์เท่านั้น หมายความว่าเครื่องคอมพิวเตอร์กำลังณขณะที่ทำงานอยู่นะคะ หน่วยความจำชั่วคราวนี้นะคะ ถือว่าเป็นหน่วยความจำหลักภายในเครื่อง เราจะเรียกกันทั่วๆไปว่า แรม เราสามารถซื้อมาติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ หรือโดยทั่วไปเราเรียกว่าหน่วยความจำแรมนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีแรมที่หลากหลายประเภทนะคะ ให้เราได้เลือกซื้อนะคะ ต่อไปนะคะ หน่วยที่ สี่ ก็คือหน่วยเก็บข้อมูลสำรองนะคะ หรือเราจะเรียกว่า secondary นะคะ storage ในหน่วยนี้นะคะก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลไว้ใช้ในโอกาสต่อไปนะคะ เนื่องจากความจำแรมเนี่ยนะคะ เก็บหรือว่าจำข้อมูลได้เฉพาะที่มีการเปิดไฟเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะคะ ถ้าต้องการเก็บข้อมูลไว้ใช้ในโอกาสต่อไปเนี่ยนะคะ เราจะต้องบันทึกข้อมูลนะคะ ลงในหน่วยความจำสำรอง ซึ่งในหน่วยความจำสำรองเนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายชนิด แต่นิยมใช้ทั่วไปก็คือ ฮาร์ดดิสก์นะคะ หรือ ดิสก์ไดรฟ์นะคะ ซี ดี รอม ดี วี ดี รอม Thumb Drive Flash Drive ยู เอส บี อะไรเนี่ยนะคะ ก็คือสิ่งเดียวกันเนาะ Thumb Drive ขออนุญาตนอกเรื่องนิดนึง Thumb Drive ยู เอส บี Flash Drive นะคะ ก็คืออุปกรณ์เก็บข้อมูลที่ตัวจิ๋วๆเล็กๆนะคะ ใช้พอร์ต ยู เอส บี นะคะ ที่เป็น สองจุดศูนย์ กับ สามจุดศูนย์ เนาะ ก็คือสิ่งเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าเราเรียกชื่อต่างกันเพราะว่าขึ้นอยู่กับผู้ผลิตนะคะ อันนี้นะคะเป็นหน่วยเก็บข้อมูลสำรอง ต่อไปนะคะ หน่วยสุดท้ายแล้วหน่วยที่ห้านะคะ ก็คือหน่วยแสดงผลนะคะ หรือที่เราเรียกว่า output unit นะคะ มีหน้าที่ในการแสดงผลข้อมูลนะคะ ที่ผ่านการประมวลผลในรูปแบบของข้อความ ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว เสียงนะคะ โดยอุปกรณ์เหล่านี้นะคะ จะทำหน้าที่ในการแสดงผลได้แก่จอภาพนะคะ สำหรับการแสดงตัวอักษรและรูปภาพ เครื่องพิมพ์นะคะ หรือ ปรินเตอร์นะคะ สำหรับพิมพ์ข้อมูลที่อยู่ในเครื่องนะคะ ออกทางกระดาษพิมพ์นะคะ ลำโพงนะคะ หรือว่าหูฟังนะคะ ก็ แสดงเสียงเพลงแล้วก็เสียงพูดนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ขององค์ประกอบคอมพิวเตอร์นะคะ ในหมวดหมู่ของฮาร์ดแวร์ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้เนาะนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ
เป็นไงบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ได้ ดูและได้ฟังวิดีโอที่ครูแตงได้ให้นักเรียนดูไปเนี่ยจะ เห็นว่านักเรียนจะได้ความรู้นะคะเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์นะคะว่าฮาร์ดแวร์เนี่ยหมายถึงอะไรแล้วก็ประกอบด้วยอะไรบ้างฮาร์ดแวร์นะคะก็จะประกอบด้วย หน่วยรับข้อมูลหน่วยประมวลผลหน่วยแสดงผลนะคะแล้วก็หน่วยความจำหลักนะคะซึ่งล้วนแล้วแต่เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่สามารถจับต้องได้ทั้งหมดอย่างในสไลด์นี้เนี่ยนักเรียนจะสังเกตเห็นว่านะคะอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ภายใน พี ซี นะคะจะเป็นอุปกรณ์ที่เราเรียกว่าฮาร์ดแวร์ทั้งหมดเลยนะคะที่สังเกตได้ก็คือ หนึ่ง มันสามารถจับต้องได้นะคะ สอง ก็คือเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ เวลาที่เราศึกษาหาความรู้นะคะ เกี่ยวกับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เนี่ยให้สังเกตดูว่าอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เนี่ย คือสามารถที่จะจับต้องได้นะคะ หรือเป็นส่วนหนึ่งของตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ทีนี้ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ที่นักเรียนเห็นในสไลด์เนี่ยก็จะมีหลายส่วนมากนะคะ สามารถอยู่ได้ในทั้งหน่วยรับข้อมูล หน่วยประมวลผล และหน่วยแสดงผลนะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอนี้ แล้วนะคะ นักเรียนลองหยิบใบงานขึ้นมาทำดูนะคะ แล้วให้ลองศึกษา จากใบงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่านักเรียนสามารถที่จะทำใบงานนี้ได้หรือเปล่า ถ้าทำไม่ได้นะคะ หรือว่ามีข้อสงสัยข้อไหนเนี่ย นักเรียนสามารถที่จะสอบถามครูแตงได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยครูแตงขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ